ได้มาแล้วนะคะ นี่ก็คือลาบูบูรุ่น Exciting มากะลองค่ะ มาดูกันค่ะว่าเราจะได้สีอะไรกัน ตอนนี้คือลุ้นมากๆว่าเราจะได้การ์ดน้องออกมาเป็นสีอะไร ออกมาแล้วนะคะ ได้เป็นสีเทานะคะ หรือว่าน้องซาเซมบีนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาแกะดูตัวจริงกันเลยนะคะ ตัวจริงนี่คือดูตัวใหญ่กว่าที่เราเห็นตามคลิปเลยนะคะ นี่ค่ะออกมาแล้วน้องหน้าตาน่ารักมาก
มาลุ้นกันนะครับว่าจะได้สีอะไร มีหลายสีมากเลยครับ เอามาแกะกันเลยนะครับ ลุ้นกันว่าจะได้การ์ดสีอะไรออกมาแล้วครับ ได้สีกรีนเกรปหรือองุ่นเขียวตัวข้างในกันเลยนะครับ มาแล้วครับ หน้าตาน่ารักมากเลย